รายการ 60กี่นาทีเอง 50 กว่า
มากมาย เนื้อรายการแค่ชั่วโมงครึ่งเราก็ต้องเลือกแบบว่า
อืม
เออไอที่แบบว่าโอเค
อ่าใช้ได้
เออแบบว่าโอเคเอาแค่นี้พอ
มันแต่มันกลายเป็นว่าพี่เกดกับพี่ชาติอย่างเงี้ยเออ
ถ้าถามพี่เกดตรงๆว่าพี่เกดมีอารมณ์ร่วมไหมครับกับสิ่งที่เราแสดงออกไป
ไม่ได้ลมพูดเกดก็แค่พูดเฉยๆเกดแค่พูดเฉยๆเพราะว่า
ไม่รู้ไม่รู้ อ่า
ถ่ายเสร็จไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เกดคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นได้ชัดว่าเวลาเกดมีอะไรเกดจะพูดณบัดนั้นนะเดี๋ยวนั้นเลยแต่นี่เกดก็แค่พูดว่า
อ่า
ให้คนเข้าใจว่า หรือว่าบางคนที่อยากจะเข้าใจหรือบางคนที่แยกแยะออกหรือว่าเข้าใจว่า บางครั้งเนี่ยที่เขาบอกว่าเกดใช้อารมณ์เนี่ย เกดไม่ได้เป็นคนที่ใช้อารมณ์ก่อนแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นโอเคไม่พูดถึงแล้วล่ะก็คือให้รู้ว่า ให้ดูต่อไปแล้วกันว่ารายการนี้จะไปเดินต่อยังไง
พี่เกดอ่ะ แต่อย่างข้อความนั้นที่พี่เกดลงคือคนก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นการเปิดศึก
พี่เกด
อันนี้ก็แล้วแต่ไม่อันนี้ก็แล้วแต่คุณอ่านแล้วคุณตีความยังไง
นอกจอหรือเปล่าอะไรเงี้ย อืม
ใช่ไหมเวลาเราพูด น้ำเสียงที่เราพูดกับสิ่งที่เราพิมพ์ไปเนี่ยคนอ่านมันจะตีความเองโอ้โหลูกเกด
อืม อ่
ถ้าทางนี้
โอ้โ
าอ่า
แต่จริงๆตอนเกดพิมพ์เนี่ยเกดก็แค่แบบว่า
ห
ก็อยากให้ทุกคนรู้ไงว่า
อ่า
ฉันไม่ได้เป็นคนที่มีอารมณ์ก่อน
อ่า อืม
แค่นั้นเอง
จริงๆพี่เกดแยกออกไหมครับว่าระหว่างเป็นมาช่ากับความเป็น
ใช่กับ
mentor มาช่า
เกดบอกให้ว่าทุกวันนี้เกดกับพี่ชาไม่มีอะไรเลยเจอกันสวัสดีค่ะพี่ชาเห็นเกดตั้งแต่เกดเข้าวงการเกดอยู่อเมริกายังร้องเพลงเต้นเพลงของพี่ชาเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่
อ่า
พี่ไม่พี่เกดไม่ได้หมั่นไส้หรือเกลียดอย่างที่แสดงออก
มีอะไร ไม่สิคะอุ้ย
คือหมายถึงมันไม่ได้เป็นการโต้ตอบกันอืม
เพราะมีคนฟันธงไปว่าพี่เกดหมั่นไส้เพราะว่าอย่างล่าสุดที่โพสที่บอกว่าอยากเอาเด็กคนนี้ออกทางที่พี่ซอนยาก็ไม่เห็นด้วยบอกว่าเด็กคนนี้ก็ดี แต่พี่เกดบอกว่าก็อยากเอาออก
จะบอกให้ว่า ในสายตาคนดูเนี่ยทุกคนเนี่ยเชื่อมีความคิดไม่เหมือนกันบางคนจะเห็นว่าเด็กคนนี้ strong เด็กคนนี้อ่อนเด็กคนนี้ดีเด็กคนนี้ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
เพราะว่าความรุนแรงความแรงของ mentor มันก็กลายเป็นว่าอ่ะก็ ไม่น่าเอาเด็กคนนี้ออก มันเหลืออยู่แค่คนเดียวคนที่เป็นแฟนคลับของน้องเขาก็จะต้องไม่พอใจ
อ่า
ทุกอาทิตย์มันต้องมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่พอใจว่าเด็กคนนี้ออกมันคือการแข่งขันถ้ารายการนี้มันเป็นรายการที่โลกสวยงั้นเราไม่ต้องมาแข่งกันงั้น mentor 3คนมานั่งตกลงกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะเอาใครออกดี
เออแล้วจะสนุกเหรอ
แล้วอย่างเงี้ยแล้วมันจะสนุกไหม
แต่มันคุ้มค่ากับที่พี่เกดยอมไหมอะ
คุณอย่า
เออเพราะว่ามันเท่ากับเออ
เอาชื่อเสียงเรามาให้คนโดนด่าเล่นๆโดยที่บอกว่าทำไมลำเอียงทำไมไม่มีความเป็น
มีบางแฟนคลับบางคนเป็นห่วงพี่เกด
ก็เขามันก็
อันนี้มันคือ
ว่าพี่เกด
คือเล่นเกมอะเนาะ
งานอันนี้มันคืองาน แล้วเกดอยากจะรู้ว่าถ้าไม่มีเกดอยู่ตรงนี้เนี่ย คุณจะดูแล้วสนุกไหม
ถูกใช่
แค่นั้นเอง
เออ
ใช
แต่พี่เกด
่
แค่นั้นเอง
ยอมโดนด่าฟรีเลยเหรอครับผม
ก็ไม่ฟรีนะคะก็ได้ค่าตัวอยู่
ได้ค่าตัวเพิ่มไหม
หมายถึงคนด่าเยอะๆอย่างเงี้ย
มันคุ้มเหรอพี่ถ้าพูดถึงว่ามันคุ้ม
มันคุ้มกับการที่โดนด่าฟรีโดยที่รู้สึกว่า
มันไม่ใช่ว่ามันคุ้มหรือเปล่ามันคือว่า พวกคุณอะไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยเหรอ วันหนึ่งคุณอะควรจะหันมามองตัวเองแล้วบอกว่าที่ฉันทำไปเนี่ยมันคืออะไร
อ่า
วันหนึ่งคุณอาจจะพอคุณโตแล้วแล้วลูกคุณหลานคุณโดนแบบนี้ คุณจะจำได้ไหมว่าสิ่งที่คุณด่าเกดเนี่ย ว่าคุณจะคิดไหมว่าคุณทำเกด
อืม
เหมือนกันแค่นั้นเอง
อืม
แม่เกดก็สอนมาตลอดว่าเราควรจะทำในสิ่งเราควรจะ treat คนเหมือนกับเราอยากจะ ให้คนมา treat เราอะใช่ไหมเช่นเดียวกันคุณมาด่าเกดด่าโคตรด่า โคตรพ่อโคตรแม่ลูกเกดอะไรอย่างเงี้ย
คือเวรกรรมมีจริง
It's okay
เออ
ด่ามาเลยค่ะเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตเกดตกต่ำ
อ่า
อ่า
แสดง
มันทำให้เกดดังขึ้นกว่าอีก
อ่าอ่า
อ่า
มีขอโทษนะคะรายการเราทวิตขึ้น1 ล้าน
อ่า
อ่า
กี่ครั้งแล้วอะ 2
ใช่
วันเลย
วันแล้ว
ใช่
2 วันแล้วค่ะเกดไม่เคยอยู่รายการไหนที่มีแบบนี้เลย
อ่า
เพราะฉะนั้นเราอยู่ในโลกที่ all press is good press สมัยเนี้ย ด่าก็ดังชม
ก็ดังก็ไม่เท่าไหร่
ดังเปล่า
เกด
ไม่ทัน
ด่าดังกว่า
ดูไปด่าไปโอเคฮะว่า
เออ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณก็ลืมกันแล้ว
อ่า
คุณก็รอด่าเรื่องต่อไปที่จะเกิดขึ้น
แสดงว่าพออัดรายการเสร็จพี่เกดก็ยังคุยกับพี่ชาปกติเป็นคน
ก็จบ
คุยกัน
เป็นพี่น้องเหมือนเดิม
คือเราไม่เคยโทรศัพท์หากันพี่ชอบออกไปกินด้วยกันไม่แต่เวลาเจอตามงานพี่สวัสดีค่ะอะไรอย่างงี้แค่นั้นเองนะ
อ่า
คือสถานะก็คือปกติไม่ได้แบบว่า
คือไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวกใช่ไหม
ปกติปกติค่ะ
อ่ะคุณเต้มีคำถามคุณมองว่าซีซั่นนี้เป็นละครเกินไป
ครับก็
ดูเล่นใหญ่จนทุกคนเลย
ช่วยไม่ได้ค่ะ mentor ใหญ่
จริงมันช่วยไม่ได้
เอ
ค่ะ
ไม่แ
อ
รายการก็ต้องใหญ่ตามไป
ล้วสิ่งที่มันเกิดเนี้ยคือมันเกิดขึ้นจริงๆตามอารมณ์ที่ผู้แข่งขันกำลังเล่นกันอยู่นะขณะนั้นเราก็มีหน้าที่ถ่ายแล้วก็ ถ่ายทอดออกมาให้คนดูอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเรื่องดราม่าเยอะเกินไปเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้สคริปต์
อ่า
อ่า
แล้วเขาเล่นกันเองนะฮะแต่ในเรื่องของโฆษณาเนี้ยก็ยืนยันว่าต้องรับครับเพราะว่าเป็น
อืม
เรามีเหตุผลให้
ความเพราะว่าต้องมาจ่ายคนนี้ต่อ
เออ แสดงว่าคุณได้ยินยันว่าไม่ได้เขียนสคริปต์ให้พี่ชาเพราะคนมองว่า
อ่า ไม่
ไม่มี
พี่ชาพูดตามสคริปต์
โอ๊ย
ไม่มีหรอกค่ะ
มีผู้กำกับใครเขียนได้ดีขนาดนี้ขอโทษนะคะ
เขียนไม่ได้ทั้ง24
ถ้าเขียนได้ดี
เออ
ชั่วโมงอ่ะเป็นไปไม่ได้
ขนาดนี้มันก็ต้องไปอยู่ในละครแล้วมีอยู่แค่เรื่องเดียวก็คือมันยาลิสยา
เออ คนมองว่าอันนี้เป็นเพลิงพระนางฉบับช่องสาม
เหรอ
เออ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
จริงเหรออ๋อเหรอ
มันแปลกกันไปหมดเลยแต่ละคน
เขาเป็นตัวแม่เรามาสู้กัน
อ๋อ
เออ
เออก็เห็นรูปนะที่เอาพี่เกดเอาอะไรไปใส่เป็นเจ้านางอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
เดี๋ยวก่อนนะคะอยากกินข้าวอะไรคะเห็นหรือยังเห็นหรือยังที่นั่งไอ้นั่นหม้ออยู่อะ
ดี <laughs> อ๋อเหรอ
อ่ะพี่อ่ะอยากให้ฝากถึงคนดูทางบ้านว่าอย่าอินเกิน
ครับครับก็คือขอบคุณนะครับที่ มีเสียงกระแสตอบรับกันเข้ามาก็แปลว่าคุณสนใจเราแหละนะครับแล้วก็ อยากให้ดูกันอย่างด้วยความบันเทิงนะครับแล้วก็ดูอย่างมีความสุขเนาะแล้วก็อยากให้ดูกันจนจบซีซั่นอย่าเพิ่งเลิกดูนะ
อืม อ่า อ่า
โอ้ยเขาไม่เลิกดูหรอกค่ะไม่ต้องเป็นห่วง
อ่า
แสดงว่าคุณเต้ยืนยันว่าซีซั่นนี้มัน
เพิ่งเลิกดู
success
ไม่อ๋อเรื่อง success เรื่อง success ไหมเนี่ยเราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในแง่ที่เรา
เสียงตอบรับหรือว่าอะไรยังไง
deliver สิ่งที่เราคิดว่าเราทำเต็มที่ดีที่สุดแล้ว อันเนี้ยเราถือว่าแค่นี้พอแล้ว เพราะว่าคุณเต้ไม่เสียใจกับสิ่งที่ทีมงานตัดสินใจทำคนตัดต่อผู้กำกับโปรดิวเซอร์ทุกคนเนี่ยทำเต็มที่เพราะอยากให้คนดูมีความสุข เพราะฉะนั้นคุณเต้ stick by my
ทีม
people my team อ่ะเออแค่นั้นเองครับ
โอเคครับคุณเต้
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูป
ได้ครับ
ตรง backdrop ครับคุณเต้กับ